เคยสงสัยไหมครับว่า ทำไมยิ่งเราประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่าไหร่ เรากลับยิ่งรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้นเท่านั้น หลายครั้งที่เราใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่หัวใจกลับรู้สึกเหมือนถูกกั้นด้วยกำแพงกระจกที่มองไม่เห็น วันนี้ผมมีเรื่องราวที่จะช่วยให้คุณพบคำตอบว่า ความลับของการเปลี่ยนกระจกเงาให้กลายเป็นหน้าต่างเพื่อพบความสุขที่แท้จริงคืออะไร เรามาเริ่มเรียนรู้ไปพร้อมกันครับ
ในห้องพักชั้นสูงสุดของคอนโดมิเนียมหรูใจกลางย่านสุขุมวิทในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คุณปกรณ์ยืนอยู่หน้ากระจกเงาบานใหญ่ที่สั่งทำพิเศษ แสงไฟสีนวลขับเน้นให้เห็นใบหน้าที่สมบูรณ์แบบและสูทราคาแพงที่เขาสวมใส่ครับ คุณปกรณ์คือชายหนุ่มที่คนทั้งกรุงเทพต่างก็ต้องอิจฉา เขาคือเจ้าของบริษัทเทคโนโลยีที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย รอบกายของเขามีแต่ความหรูหรา เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นขัดเงาจนวาววับ ทุกมุมห้องเต็มไปด้วยกระจกเงาที่คอยย้ำเตือนเขาเสมอว่าเขาคือใครและเขามาไกลเพียงใด แต่ทว่าท่ามกลางความเงียบสงบในห้องโถงกว้างขวางนั้น หัวใจของคุณปกรณ์กลับรู้สึกแห้งแล้งอย่างบอกไม่ถูกครับ ทุกครั้งที่เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เขาจะรู้สึกรำคาญใจกับภาพความวุ่นวายเบื้องล่าง รถที่ติดขัดช้าๆ ผู้คนที่เดินสวนกันไปมาอย่างแออัดในซอยเล็กๆ สิ่งเหล่านั้นดูไร้ระเบียบและไม่น่ามองเอาเสียเลยในสายตาของเขา สำหรับคุณปกรณ์แล้ว สิ่งเดียวที่ควรค่าแก่การมองเห็น คือความสำเร็จที่สะท้อนอยู่ในกระจกเงาตรงหน้าเท่านั้นครับ ความภาคภูมิใจและความทะเยอทะยานได้สร้างกำแพงล่องหนขึ้นมาล้อมรอบตัวเขาไว้ เขาสนใจเพียงแค่แผนภูมิรายได้ที่พุ่งสูงขึ้น และภาพลักษณ์ที่ดูดีในสายตาชาวโลก จนเริ่มหลงลืมไปว่าการเชื่อมต่อกับเพื่อนมนุษย์นั้นมีความหมายเพียงใด จิตใจที่หมกมุ่นอยู่กับตัวเองมากเกินไป เริ่มทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นราชาที่ปกครองอาณาจักรที่ว่างเปล่า ซึ่งมีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดที่หนาวเหน็บนี้ครับ เช้าวันหนึ่งที่ท้องฟ้าเหนือกรุงเทพมหานครดูขมุกขมัว คุณปกรณ์ทอดสายตามองลงไปยังชุมชนแออัดที่ตั้งอยู่ติดกับตึกสูงระฟ้าของเขาครับ เขาเห็นภาพชีวิตที่ดิ้นรน เห็นแผงลอยที่วางระเกะระกะ และเห็นความวุ่นวายที่เขาไม่อยากยอมรับเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้
ความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาในหัวของเขาว่า ทำไมเขาต้องทนมองภาพที่ทำลายสุนทรียภาพแห่งความสำเร็จของเขาด้วย ความวุ่นวายเหล่านั้นทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ และดูไม่สง่างามเอาเสียเลย เขาจึงตัดสินใจยกหูโทรศัพท์หาช่างกานต์ ช่างทำกระจกฝีมือเอกที่ผู้คนเล่าลือกันว่า สามารถสร้างสรรค์กระจกที่งดงามที่สุด และประณีตที่สุดได้ครับ เมื่อช่างกานต์เดินทางมาถึงที่เพนท์เฮาส์หรู คุณปกรณ์ไม่รอช้าที่จะชี้ไปที่หน้าต่างยักษ์ที่เปิดรับทัศนียภาพของเมืองหลวง พร้อมกับกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาดว่า ช่างกานต์ ผมต้องการให้คุณนำกระจกเงาที่สั่งทำพิเศษมาปิดทับหน้าต่างบานนี้เสีย ผมไม่อยากมองเห็นภาพความวุ่นวายข้างล่างนั่นอีกต่อไปแล้ว ผมต้องการกระจกที่ใสสะท้อนได้ภาพที่คมชัดที่สุด กระจกที่สะท้อนเพียงภาพความสวยงามและความสำเร็จของผม กระจกที่ทำให้ห้องนี้ดูโอ่โถง และสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ ช่างกานต์รับฟังด้วยอาการที่สงบนิ่ง ใบหน้าของเขาดูใจเย็นและแฝงไปด้วยความเมตตา เขาไม่ได้คัดค้านหรือตั้งคำถามในทันที เขาเพียงแต่มองลอดผ่านหน้าต่างบานนั้นไปยังโลกภายนอกช้าๆ มองดูเด็กๆที่กำลังวิ่งเล่น และมองดูผู้คนที่กำลังทำงานหนักท่ามกลางความร้อน ก่อนจะหันกลับมาสบตากับคุณปกรณ์อย่างช้าๆ ช่างกานต์เข้าใจดีว่าสิ่งที่คุณปกรณ์ต้องการไม่ใช่เพียงแค่กระจกเงาบานหนึ่ง แต่มันคือกำแพงหนาที่จะช่วยปกปิดความจริงที่เขาไม่อยากมองเห็นครับ การตัดสินใจเปลี่ยนหน้าต่างให้เป็นกระจกเงานี้ คือจุดเริ่มต้นของบทเรียนสำคัญที่จะสั่นคลอนตัวตนของคุณปกรณ์อย่างลึกซึ้ง โดยที่เขาเองก็ยังไม่ทันได้เตรียมใจไว้เลยครับ ช่างกานต์ก้าวเข้ามาในห้องโถงกว้าง ด้วยท่าทางที่สงบและถ่อมตัวครับ ในมือของเขามีเพียงกล่องเครื่องไม้เครื่องมือเก่าๆ ที่ดูผ่านการใช้งานมาอย่างยาวนาน เสื้อผ้าที่เขาสวมใส่เป็นเพียงผ้าฝ้ายธรรมดาที่ดูสะอาดสะอ้าน ซึ่งขัดกับความหรูหราอลังการของเพนท์เฮาส์แห่งนี้อย่างสิ้นเชิงครับ คุณปกรณ์เดินไปเดินมาด้วยความกระวนกระวายใจ พลางชำเลืองมองนาฬิกาข้อมือราคาแพง และจัดทรงผมของตัวเองในกระจกเงาที่ผนังอยู่เป็นระยะระยะครับ เขาสั่งให้ช่างกานต์เริ่มงานทันที โดยไม่แม้แต่จะถามชื่อ หรือเชิญให้นั่งพัก ช่างกานต์ไม่ได้แสดงท่าทีขุ่นเคืองใจแต่อย่างใดครับ เขาวางเครื่องมือลงบนพื้นอย่างเบามือ แล้วเริ่มสำรวจพื้นที่รอบๆหน้าต่างบานใหญ่นั้น ระหว่างที่เตรียมอุปกรณ์ ช่างกานต์สังเกตเห็นว่า ในห้องนี้แทบไม่มีมุมไหนเลยที่ไม่มีกระจกเงาครับ ไม่ว่าจะหันไปทางไหน คุณปกรณ์ก็จะเห็นแต่ภาพของตัวเองสะท้อนกลับมาเสมอ กระจกเยอะดีนะครับ คุณประกรณ์ ช่างการเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล มันช่วยให้ห้องดูสว่างและกว้างขวางขึ้นมากจริง ๆ ครับ คุณประกรณ์ยิ้มอย่างภาคภูมิใจ แล้วตอบกลับว่า ใช่ครับช่างการ ผมชอบที่จะเห็นความสำเร็จของตัวเองสะท้อนออกมาแบบนี้ มันทำให้ผมมีพลังในการทำงานมากขึ้น ช่างการพยักหน้าช้าๆ แต่แววตาของเขากลับมีความเศร้าสร้อยซ่อนอยู่ลึกๆครับ เขารู้ดีว่า ความสว่างไสวัยที่เกิดจากการสะท้อนของกระจกเงานั้น เป็นเพียงแสงสว่างที่หลอกตา และทำให้คนเราหลงทางได้ง่ายที่สุด ช่างการเริ่มเตรียมน้ำยาและแผ่นกระจกเงาบานใหม่ด้วยความประณีต ราวกับว่าเขากำลังประกอบพิธีกรรมบางอย่างที่มากกว่าแก่การตกแต่งห้องครับ การลงมือทำงานอย่างช้าๆของเขา เริ่มทำให้บรรยากาศในห้องที่เคยตึงเครียด กลับดูสงบลงอย่างประหลาดครับ ขณะที่ช่างการกำลังเตรียมพื้นผิวของกระจกอย่างประณีต เขาหยิบขวดสารละลายสีเงินวาวไว้ข้างกายครับ คุณประกรณ์ยืนกอดอกมองดูด้วยความสนใจ ช่างการจึงเงยหน้าขึ้นมาแล้วถามด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบว่า คุณประกรณ์ทราบไหมครับว่า ความลับที่แท้จริงที่ทำให้กระจกใสธรรมดาธรรมดา กลายเป็นกระจกเงาที่สะท้อนภาพได้ชัดเจนแบบนี้คืออะไร คุณประกรณ์ส่ายหน้าเบาๆ เพราะเขาไม่เคยใส่ใจเรื่องเทคนิคการผลิตมาก่อนครับ ช่างการจึงอธิบายต่อว่า พื้นฐานของมันก็คือกระจกใสธรรมดาครับ หน้าต่างที่คุณเคยมองผ่านออกไป กับกระจกที่คุณใช้ส่องหน้าทำมาจากวัสดุเดียวกันแทบจะทั้งหมด แต่สิ่งที่ทำให้พวกมันต่างกัน คือชั้นของโลหะเงินที่ฉาบไว้ด้านหลังครับ เมื่อเราทาเงินลงไปเพียงบางๆ กระจกที่เคยโปร่งใสและมองเห็นโลกกว้าง ก็จะเปลี่ยนหน้าที่กลายเป็นตัวสะท้อนภาพของเราเองทันทีครับ ช่างการหยุดมือเล็กน้อย ก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้คุณประกรณ์ต้องชะงักว่า เงินที่ฉาบอยู่ด้านหลังกระจกนั้น เปรียบได้กับอัตตา หรือความยึดมั่นถือตนของคนเราครับ เมื่อใดก็ตามที่ใจของเราถูกฉาบด้วยความร่ำรวย ความสำเร็จ หรือความภาคภูมิใจในตัวเองจนหนาเกินไป เราก็จะเริ่มมองไม่เห็นคนอื่นครับ เราจะมองเห็นเพียงแต่ภาพของตัวเองที่สะท้อนกลับมาเท่านั้น ยิ่งเงินหนาเท่าไหร่ โลกภายนอกก็ยิ่งเลือนหายไปเท่านั้นครับคำพูดของช่างการแฝงไปด้วยปริศนาธรรมที่ลึกซึ้งครับ คุณประกรณ์นิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง เขามองไปที่ขวดสารละลายสีเงินนั้น แล้วหันไปมองกระจกเงารอบๆห้อง ความคิดหนึ่งเริ่มผุดขึ้นมาในใจว่า หรือที่ผ่านมาชีวิตของเขาถูกฉาบด้วยชั้นเงินที่หนาเกินไป จนทำให้เขามองไม่เห็นความทุกข์หรือความสุขของใครเลย นอกจากเรื่องของตัวเองครับ
คุณประกรณ์เดินเข้ามาใกล้ช่างการมากขึ้น เขาหยิบผ้าสะอาดขึ้นมาเพื่อจะช่วยเช็ดรอยนิ้วมือบนแผ่นกระจกที่ช่างการกำลังเตรียมไว้ครับ แต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นรอยขีดข่วนเพียงเล็กๆ ที่แทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าบนมุมหนึ่งของกระจกเงาครับ ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นความเครียดทันที เขาบ่นออกมาด้วยความหงุดหงิดว่า ช่างการ ดูนี่สิครับ รอยขีดข่วนนี้มันทำให้กระจกบานนี้ดูมีตำหนิไปหมดเลย ผมทนดูไม่ได้จริงๆ มันทำให้ภาพสะท้อนของผมดูไม่สมบูรณ์แบบครับ ช่างการหยุดมือแล้วมองดูรอยนั้นช้าๆ ก่อนจะยิ้มออกมาด้วยความเมตตาครับ เขาพูดขึ้นว่า คุณประกรณ์ทราบไหมครับ ว่าทำไมรอยเล็กๆ นี้ถึงดูเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคุณ นั่นเป็นเพราะคุณกำลังมองกระจกเงาอยู่ครับ เมื่อเราจ้องมองแต่ตัวเองในกระจกเงา หัวใจของเราจะคอยจับจ้องหาแต่ความสมบูรณ์แบบที่ไม่มีอยู่จริงครับ ทุกรอยฝุ่น ทุกรอยขีดข่วนเพียงเล็กๆ น้อยๆ จะขยายใหญ่ขึ้นในความรู้สึกของเรา จนกลายเป็นทุกข์ที่คอยแผดเผาใจเราอยู่เสมอครับ แต่ถ้ากระจกบานนี้เป็นหน้าต่างใสๆ ช่างการพูดต่อ แม้จะมีรอยนิ้วมือหรือคราบฝุ่นเกาะอยู่บ้าง คุณก็จะไม่สังเกตเห็นมันเลยครับ เพราะสายตาของคุณจะมองข้ามรอยเหล่านั้นไป เพื่อชื่นชมความงามของต้นไม้ ความสดใสของท้องฟ้า หรือรอยยิ้มของผู้คนที่อยู่ภายนอกครับ เมื่อเราลดการยึดติดในตัวตนลง และเริ่มมองออกไปข้างนอก รอยตำหนิในชีวิตของเราก็จะดูเล็กลงไปเองตามธรรมชาติครับ คุณประกรณ์นิ่งฟังพลางมองดูรอยขีดข่วนนั้นอีกครั้งครับ คราวนี้เขารู้สึกได้ว่าความโกรธเคืองในใจเริ่มเบาบางลงบ้างแล้ว เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่า ความทุกข์ที่เขามีมาตลอดนั้น อาจเกิดจากการที่เขาพยายามทำให้ภาพสะท้อนของตัวเอง ดูไร้ที่ติจนเกินไป จนลืมไปว่าโลกภายนอกมีความหมายมากกว่าความสมบูรณ์แบบส่วนตัวครับ ช่างการหยิบกระจกเงาบานเก่าบานหนึ่งที่วางพิงผนังไว้ครับ มันเป็นกระจกที่ดูหมองมัว และมีรอยด่างดำอยู่ทั่วไปตามกาลเวลา เขาหยิบน้ำยาขวดเล็กๆขึ้นมา แล้วป้ายลงบนชั้นเงินหนาๆที่ด้านหลังของกระจกอย่างใจเย็นครับ ลองดูสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ คุณประกรณ์ ช่างการกล่าวช้าๆ ขณะที่น้ำยาเริ่มทำปฏิกิริยา ชั้นโลหะเงินที่เคยทำหน้าที่สะท้อนภาพใบหน้าที่เคร่งเครียดของคุณประกรณ์ ก็เริ่มละลายและหลุดลอกออกมาเป็นแผ่นๆครับ
คุณประกรณ์เฝ้ามองภาพนั้นด้วยความทึ่งครับ เพราะทุกครั้งที่ชั้นเงินหลุดลอกออกไป พื้นที่ตรงนั้นก็กลับมาใสสะอาดและโปร่งแสงอีกครั้ง สิ่งที่เขาเคยเห็นเพียงแต่เงาสะท้อนของตัวเอง กลับกลายเป็นหน้าต่างที่มองเห็นท้องฟ้าสีครามกว้างใหญ่เบื้องหลังตึกสูงครับ การขูดเอาชั้นเงินนี้ออกไป เปรียบเสมือนการที่เราพยายามลดอัตตา หรือความสำคัญของตัวเองลงครับ ช่างกานต์อธิบายด้วยน้ำเสียงที่ก้องกังวานและเต็มไปด้วยพลังครับ ในวันที่เรามองว่าตัวเองสำคัญที่สุด เราจะเห็นแต่ตัวเองครับ แต่ในวันที่เรายอมให้ความสำคัญนั้นเบาบางลง โลกทั้งใบจะกลับมาอยู่ในสายตาของเราอีกครั้งครับ คุณประกรณ์มองดูแผ่นกระจกที่กึ่งใสกึ่งเงา เขาเริ่มเห็นภาพคนงานก่อสร้างบนตึกตรงข้ามที่กำลังทำงานอย่างขยันขันแข็ง และเห็นความงามของแสงแดดที่ตกกระทบยอดไม้เบื้องล่างช้าๆครับ ความโปร่งใสที่กลับคืนมาทำให้เขารู้สึกได้ถึงอิสรภาพที่เขาไม่เคยได้รับจากการจ้องมองกระจกเงาบานไหนมาก่อนเลยครับ อิสรภาพที่แท้จริงไม่ใช่การมีทุกอย่างครับ แต่คือการมองเห็นทุกอย่างโดยไม่มีกำแพงของตัวเองมากั้นกลางครับ ช่างกานต์ย้ำเตือนใจคุณประกรณ์ในขณะที่แสงแดดเริ่มอาบไล้ไปทั่วใบหน้าของชายหนุ่มอย่างอ่อนโยนครับ
คุณประกรณ์ก้าวเข้าไปยืนชิดขอบหน้าต่างที่ชั้นเงินถูกขูดออกไปจนใสสะอาดครับ เขาโน้มตัวลงมองไปยังซอยแคบๆเบื้องล่าง ที่เขาเคยตราหน้าว่าเป็นพื้นที่ไร้ระเบียบ ทันใดนั้น สายตาของเขาก็สะดุดเข้ากับภาพของหญิงชราคนหนึ่ง ที่กำลังนั่งแบ่งปันข้าวแกงในจานของตนกับสุนัขจรจัดอย่างใจดีครับ ถัดไปไม่ไกลนัก เขาเห็นชายวัยกลางคนในชุดคนงานที่ดูเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักกำลังอุ้มลูกชายตัวน้อยขึ้นพาดบ่า แล้วหัวเราะร่าเริงอย่างมีความสุขครับ เสียงหัวเราะของเด็กน้อยคนนั้น ดูเหมือนจะดังกังวานขึ้นมาถึงยอดตึกสูงเสียฟ้าอย่างน่าประหลาดครับ คุณประกรณ์ยืนนิ่งอึ้งไปครู่ใหญ่ครับ เขาเริ่มสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กๆ ที่เขามองข้ามมาตลอดชีวิต เขาเห็นเพื่อนบ้านที่ยืนทักทายกันอย่างเป็นกันเอง เห็นแม่ค้าที่แถมขนมให้เด็กน้อยด้วยรอยยิ้ม และเห็นสายใยแห่งความเอื้ออาทรที่ถักทออยู่ในชุมชนเล็กๆ แห่งนั้นครับ ช่างกานต์ครับ คุณประกรณ์เอ่ยด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเล็กน้อย
ที่ผ่านมาผมมองลงไปเห็นแต่ความวุ่นวายและความยากลำบาก แต่ทำไมวันนี้ผมกลับเห็นแต่ความอบอุ่นที่ผมเองก็ไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลยครับ ช่างกานต์เดินมายืนเคียงข้างแล้วตอบว่า นั่นเป็นเพราะสายตาของคุณไม่ได้ถูกกั้นด้วยภาพลักษณ์ของตัวเองอีกต่อไปแล้วครับ เมื่อใจเราโปร่งใสเหมือนหน้าต่างบานนี้ เราจะมองเห็นความจริงที่ว่า ทุกคนต่างก็มีความทุกข์ มีความสุข และมีความเป็นมนุษย์เหมือนเหมือนกันครับ ความงามที่คุณเห็นอยู่นี้ไม่ได้อยู่ที่ราคาของสิ่งของ แต่อยู่ที่ความเมตตาและการเชื่อมโยงกันถึงกันครับ คุณประกรณ์เริ่มเข้าใจแล้วว่า ความร่ำรวยที่แท้จริงอาจไม่ใช่การได้ยืนอยู่เหนือใคร แต่คือการได้มองเห็นและเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้อย่างลึกซึ้งครับ ความหนาวเหน็บในใจที่เขาเคยมีมานานแสนนาน เริ่มถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่นจากการมองเห็นเพื่อนมนุษย์อย่างแท้จริงครับ ปกรณ์ยืนมองภาพชีวิตเบื้องล่างอยู่นานแสนนาน ความเงียบเข้าปกคลุมห้องโถงกว้างขวางนั้นอีกครั้ง แต่ความเงียบในคราวนี้ กลับไม่ได้ให้ความรู้สึกที่อ้างว้างเหมือนเช่นเคยครับ เขาค่อยๆหันกลับมามองช่างกานต์ด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป ชายหนุ่มผู้เคยมั่นใจในตัวเองอย่างเต็มเปี่ยม บัดนี้กลับดูอ่อนน้อมและสงบนิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ ผมเข้าใจแล้วครับช่างกานต์ ชั้นเงินที่ฉาบอยู่หลังกระจกนั้นไม่ใช่แค่โลหะ แต่มันคือมานะหรือความถือตัวของผมเองครับ ผมหลงระเริงไปกับตัวเลขในบัญชีและชื่อเสียง จนสิ่งเหล่านั้นกลายเป็นชั้นเงินหนาๆที่ฉาบหัวใจของผมไว้ครับ เขาพูดต่อช้าๆว่า ยิ่งผมประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งพยายามทาชั้นเงินนั้นให้หนาขึ้น เพื่อที่จะได้เห็นภาพตัวเองที่ดูสง่างามขึ้น แต่ผลลัพธ์ที่แท้จริง คือผมกลับกลายเป็นคนตาบอดครับ ผมมองไม่เห็นความสุขที่เรียบง่าย มองไม่เห็นความทุกข์ของเพื่อนบ้าน และที่สำคัญที่สุด ผมมองไม่เห็นแม้แต่หัวใจของตัวเองที่กำลังร้องเรียกหาความเป็นมนุษย์ครับ ช่างกานต์ยิ้มออกมาด้วยความปิติใจ เขาเห็นเมล็ดพันธุ์แห่งความเมตตาหรือเมตตาธรรม เริ่มผลิบานในใจของชายหนุ่มตรงหน้าแล้วครับ เมื่อเราละทิ้งความถือตัวลงได้ เราจะพบว่าโลกนี้กว้างใหญ่และสวยงามกว่าที่เราคิดไว้มากครับคุณปกรณ์ ช่างกานต์กล่าวเสริม ความสุขที่เกิดจากการมองเห็นและเข้าใจผู้อื่น คือความสุขที่ยั่งยืนและเย็นใจที่สุดครับ มันคือการเปลี่ยนจากใจที่ร้อนรุ่มด้วยการแข่งขัน มาเป็นใจที่เย็นสบายเหมือนหยาดน้ำค้างครับ ในวินาทีนั้น ปกรณ์รู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก ความหนักอึ้งที่เขาแบกไว้ในฐานะราชาบนหอคอยงาช้าง ได้มลายหายไปสิ้นครับ เขารู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับผู้คนในซอยเล็กๆ เบื้องล่าง ราวกับว่าพวกเขาคือญาติพี่น้องที่เขาเพิ่งหาเจอครับ บทเรียนเรื่องกระจกและหน้าต่าง ได้เปลี่ยนมุมมองต่อชีวิตของเขาไปตลอดกาลอย่างแท้จริงครับ เมื่อแสงอาทิตย์ยามเย็น เริ่มทอแสงสีทองส่องผ่านแผ่นกระจกที่ใสสะอาดเข้ามาในห้อง คุณประกรณ์หันไปหาช่างกานต์ด้วยรอยยิ้มที่ดูผ่อนคลายที่สุดในรอบหลายปีครับ ช่างกานต์ครับ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง ผมตัดสินใจแล้วครับ ผมจะไม่ติดตั้งกระจกเงาบานใหญ่บานนั้นอีกต่อไปแล้ว ช่วยทำให้หน้าต่างทุกบานในห้องนี้ใสสะอาดที่สุดเท่าที่จะทำได้เถอะครับ ผมอยากเห็นโลกใบนี้ ผมอยากเห็นผู้คน และผมอยากเตือนตัวเองเสมอว่า ชีวิตของผมมีความหมายก็ต่อเมื่อผมมองเห็นความสำคัญของคนอื่นด้วยครับ ช่างกานต์พยักหน้าด้วยความยินดี เขารู้ว่างานของเขาในวันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ไม่ใช่เพียงแค่การทำกระจก แต่คือการช่วยเปิดตาเปิดใจให้กับเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งครับ ก่อนจะลากลับ ช่างกานต์ทิ้งท้ายไว้ว่า หน้าต่างที่ใสที่สุด คือใจที่ไม่มีความถือตัวครับ คุณประกรณ์ เรื่องราวของคุณประกรณ์สอนให้เราได้รู้ว่า ในโลกที่ทุกอย่างหมุนรอบความสำเร็จและภาพลักษณ์ เรามักจะเผลอทาชั้นเงินแห่งความทะเยอทะยานลงบนกระจกชีวิตของเรา จนวันหนึ่ง เราอาจมองไม่เห็นใครเลยนอกจากตัวเราเองครับ ลองถามตัวเองดูนะครับ ว่าในวันนี้คุณกำลังมองผ่านหน้าต่าง เพื่อทำความเข้าใจเพื่อนมนุษย์ หรือคุณกำลังจ้องมองแต่กระจกเงา เพื่อโหยหาความสมบูรณ์แบบของตัวเองอยู่ครับ หากเราลองขูดชั้นเงินของความถือตัวออกไปทีละนิด เราจะพบว่าโลกนี้มีทั้งความรัก ความเห็นอกเห็นใจ และความงดงามที่รอให้เราเข้าไปสัมผัสอีกมากมายครับ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวที่ช่วยขัดเกลาจิตใจ และสร้างพลังบวกแบบนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนแห่งการใช้ชีวิตอย่างมีสติไปกับเรานะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีหัวใจที่ใสสะอาด เหมือนหน้าต่างที่เปิดรับความสุขครับ สวัสดีครับ